สวัสดี
เพิ่นก็บ่น่าเกินบ่าย 3
มีมันมาได้แก่
ครับ
ผมครับ
บ่น่าเกินบ่าย 3 นอกนั้นเฮาก็ทำพิธีต่อไป
มรณภาพครับมื้อนี้
บ่าย 3 กว่าๆ 4 โมงกว่าๆ นี่ก็สิแล้วแล้วครับ คิดว่าสิแล้วแล้ว
คืนแรกครับ
ทีนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนี่เราบ่ว่าง เพราะว่าเรามีงานหลาย เรารับนิมนต์จากทางอื่นไว้แล้วครับ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์
ครับ
ไปมนต์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเอา ครับ หลายรูปอยู่ครับ คันบ่มีแท้ๆ ก็หลวงพ่อพระครูเฮานี่ล่ะ
พญามอนก็ได้มาไหว้
ครับ
แล้วครับ
เอาตามกำหนดนี่ละ หรือว่าจังได๋
อยู่วัดศรีสวัสดิ์
ที่เปลี่ยน
บ้านนาแก บ้านพญามอนนี่แหละครับ
เอาตามนี้แหละเนาะ บ่เป็นหยังดอก เขาก็เคยเฮ็ดอยู่ ผู้สิลงไฮ่ลงนาก็มีครับ เห็นใจทุกกรรมทุกฝ่าย ลูกหลานของเรานี่ผู้หาอยู่หากินนี่ก็มีครับ คันหลายมื้อก็สิหลายมื้อไปครับ เอา ขอความเห็นใจจากพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านเด้อครับ บ่ให้คิดจังซั่นจังซี่ดอกครับ มัน
โอกาส ทางแม่ออกเพิ่นก็มากันหลายคนอยู่ครับ เพิ่นมา
ครับ บัดนี้ตามกำหนดการ กำหนดการ ผู้ใดที่เป็น เพิ่นก็สิเอาเงินในบาตรนะครับ มาใส่ซองออก
นี่กองอำนวยการเพิ่นครับ
แล้วก็เป็นตัวแทน
ผู้เพิ่นก็สิมานี่แหละครับ ทำบุญนำกันนี่ครับ
พระนี่
หลวงพ่อเพิ่นครับ
สิมนต์เบิดทุกรูป แต่ว่าถ้ามื้อใดเพิ่นมีกิจนิมนต์หลายหม่อง ก็เอาเฉพาะส่วนที่พอได้ไปครับ
อันนี้ก็คือ
คันบ่มีหม่องได้ไป หรือมีอยู่
ผู้ใดเพิ่นที่อยากกินน้ำจังละครับ ก็คือมื้อนี้ครับ กินกาแฟ เอาคุณแม่ทายิกาครับ แม่กาครับ บ้านนาแกครับ แม่ทองของเราแล้วครับ
ห้ารูป แปดรูป เก้ารูป 10 รูป
เนี่ย คุณแม่ยกากันครับ นี่ก็ได้
สวดอภิธรรม
ทายิกา แม่ทายก
สวดอภิธรรมนี่เพิ่นบ่ได้กำหนดดอก เพียงแต่ว่าที่กำหนดนี่เพื่อว่าให้มันขาดจากสงฆ์ครับ สี่รูปเท่านี้แหละครับ ตั้งแต่
พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ แม่ออกเพิ่นก็มา
แม่เพิ่นฟังกับองค์เดียวรูปเดียวเท่านั้น
นี่แหละครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเข้าใจจังซี่เด้อ มันสิมี
มันก็สิมีข้าวต้มครับ คอยบริการครับ ญาติโยมที่เพิ่นมาครับ มาร่วม
บ่ได้แท้ๆ ก็เอาเฉพาะพวงหรีดนี่ก็ได้
สวดอภิธรรมครับ
บัดนี้ส่วนคนอื่นบัดเนี่ย ผู้อื่นครับ ผู้อยากเฮ็ดบุญทำบุญครับ สิเอาหรีดมาก็ได้ หรือสิเอาเป็นพัดลม เอาเป็นเก้าอี้จังซี่ก็ได้ หรือที่คิดว่า บ่เอาดอกหรีดแต่บ่มีประโยชน์
ครับ
เอาส่วนที่มันมีประโยชน์
ญาติโยมเพิ่นก็มาหลายอยู่ครับ
ครับ เอามาไว้ ไปรวม เอาปัจจัยไปรวมไว้ แล้วบัดนี้ทราบข่าวว่าลาวอยากเฮ็ดบังสุกุล บัดนี้ทายกนี่ไปรับปากกับลาวแล้ว ว่าสิเฮ็ดให้ลาว
ครับ
เฮาก็ออกซอยกันนี่แหละครับ บังสุกุลน่ะ มีหมอนเฮาก็เอามา
นี่แหละครับ ทั้ง อสม. เพิ่นก็มาครับ มาร่วมทำบุญนำหลวงพ่อเพิ่นครับ เพิ่นได้มรณะครับ นี่ทางวัดศรีสวัสดิ์บรรพตบ้านนาแกครับ
นิยมครับ การปฏิบัติตามกิจของสงฆ์นี่ครับ รู้สึกว่าสุดยอดครับ การเป็นภารกิจของนี้ครับ บ่เคยไปลัก บ่เคยไป
นี่แหละครับ แม่ทายกาเนี่ยครับ ลาวอาวุโสในบ้านนาแก ลาวก็นี่แหละครับ ลาวนี่ถวายซองนำเพิ่น เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นครับนี่
วัดเจดีย์ ลานวิหาร
แม่ทายกาเสียงครับ
ครับ
ครบมิตร
แล้วก็สร้างเจดีย์นำไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
ครับ
พอทายกสวยครับ แม่ครับ มื้อนี้เราไปกินก้อยนำกันอยู่
ครับ ก็เป็นธรรมดาเด้ครับ หลวงพ่อยงเราได้มาทำจริงอยู่เด้
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมางานขาวดำนะครับเด้อ มื้อนี้ พอดีหลวงพ่อทางวัดเพิ่นได้มรณภาพครับ ก็เลยมาทำบุญนำเพิ่นครับผม
เอาการที่เขาได้อุปถัมภ์ครับ
เนี่ยครับ บรรยากาศที่ว่าเจดีย์ที่พ่อใหญ่มอนว่าบ่นั่นครับ นี่แหละ ทั้งบ้านเพิ่นได้สร้าง
ครับ
เจดีย์ครับ ยังบ่ทันได้เสร็จครับ
เพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็เว้าอยู่
เพราะอย่างละมหาเจดีย์ที่เพิ่นนั่นครับ แล้ววันที่ 22 เพิ่นที่ว่ามีหมอลำนั่นล่ะครับ
ครับ นี่ครับ ตอนที่เราอาพาธอยู่นั่นครับ
มาเด้อครับ เบิ่งหมอลำนำพ่อใหญ่มนเด้อครับ วันที่ 22 ธันวาคมครับ
ทั้งชาวบ้านทั้งวัดทุกคนนี่แหละครับ บ่แม่นแต่
ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม
เพิ่นก็ได้ อภิปูชยามา
นี่ครับ บ้านนาแกของพ่อใหญ่มนครับ นี่ขออนุญาตพาพี่
ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมา มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง ละโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณังคัจ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ โอกาสะ อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อัพยากตาธัมมา กตเม ธัมมา กุสลา ยัสมิง สมเย กามาวจรัง กุสลัง อิทัง อุปปันนัง โหติ โสมนัสสะสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง รูปารัมมณัง วา สัททารัมมณัง วา คันธารัมมณัง วา รสารัมมณัง วา โผฏฐัพพารัมมณัง วา ธัมมารัมมณัง วา ยังยัง วา ปะนารัพพะ ตัสมิง สะมะเย ผัสโส โหติ อวิกเขปโป โหติ เยวา ปะนะ ตัสมิง สะมะเย อัญเญปิ อัตถิ ปะฏิจจะสะมุปปันนา อะรูปิโน ธัมมา อิเม ธัมมา กุสลา ปัญจะขันธา รูปะขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขาราขันโธ วิญญาณขันโธ ตัตถะ กะตะโม รูปะขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อะตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อัชฌะตัง วา บะหิทธา วา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หีนัง วา ปะณีตัง วา ยัง ทุเร วา สันติเก วา
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ปังสุกูลานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูลานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสุกุล พร้อมทั้ง ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีหลวงพ่อประยง ปิยสีโล เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ตามเจตนาประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สุทินนัง วัตเม ทานัง อาสวักขยาวหัง นิพพานัง โหตุ
สาธุ
อนุโมทามิ อ่ะ วางไว้ก่อน บัดนี้ผู้ใดมีปัจจัยครับ
อานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
สวดจบไปแล้วครับ
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ อ่อนจันทร์ มติยภักดิ์ 100 บาท แม่ละออ คำทราย 200 บาท แม่ทองอยู่ นาคาแก้ว 200 บาท พ่อน้อยหมู่พราหมณ์ 100 บาท แม่คำพอง พงษ์อนันต์ 100 บาท คุณหมอสมาน คุณครูสุรี ฤทธิ์กำลัง 300 บาท แม่นาลี มีเขียว 100 บาท แม่กนกพร มีสละ 100 บาท แม่ละบอกตา